คุณยายครับจะให้ผมเอาแหวนไปเก็บไว้ตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยบักคำเบนอย่าเพิ่งเก็บเอาไปล้างให้ยายก่อนทำให้มันสะอาดทีบักคำ
เดี๋ยวจัดให้ครับ
ดีมาก
นี่คือแหวนของคุณยายเป็นแหวนที่คุณตาขอคุณยายแต่งงานซึ่งคุณยายบอกว่าให้เราทำความสะอาดมันเราก็จะทำแต่มันจะธรรมดาไปถ้าเราไม่ได้แกล้งน้องชาย
เฮ้ยถึงเวลาเล่นพี่เละ
ใช่แล้วแผนการของเราคือเอาแหวนลงในแก้วจากนั้นน้ำยาทำความสะอาดของเราคือโค้กซึ่งเราจะหย่อนแหวนลงไปและเทโค้กตามแล้วเราจะวางแก้วไว้ตรงนี้เพื่อให้ไอ้น้องชายโง่ๆ buffalo ตัวหนึ่งตื่นขึ้นมาแล้วกินมันรับรองว่ามันจะเป็นโค้กรสเด็ดที่นายจะไม่ลืมมันเลยเอเลียสและในตอนนี้เอเลียสหลับอยู่ข้างบนแผนการเราจึงสะดวกมากเอเลียสนายจะต้องโดนคุณยายด่าแน่นอนขอโทษน้องชายเอาละเข้าสู่กระบวนการ ผมรู้สึกว่ามันสะใจยังไงก็ไม่รู้แหวนคุณยายสำคัญยังไงครับ
มันเป็นแหวนที่ยายได้จากตาของหลานนะเฮ้ย
จริงเหรอครับ
ใช่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเช้านี้ทำไมมันสดใสอะไรขนาดนี้
ไงต่อครับ
มันคือสิ่งที่พิเศษของยายเลย
มีอะไรสัวบ้างวะ เฮ้ย คอแห้งจะตายอยู่แล้ว โอ้นี่มันโค้กนี่นะ ยังเหลืออยู่ในแก้วเอาสักนิด โอ้ไอ้เหี้ยอะไรติดคอ
มีอะไรในครัวนะบักคำเบน
จริงเหรอครับ
แม่นแล้วเหมือนคนกำลังจะตาย
งั้นเดี๋ยวผมไปดูให้ โดนเต็มๆเลยเอเลียส
เฮ้ย
เอเลียสทำอะไรนะ ตากล้องตามกูมาเร็วๆเอเลียสออกยัง
มันติดคอกู โอ้
ออกหรือยังเอเลียส
หยุดก่อนกูจะตายหาพวกมึงนี่แหละ
โอเคไหม เอเลียส
ลงแล้ว
อะไรติดคอมึงเอเลียส
กูกินโค้กที่วางอยู่ตรงนี้น่ะ
เฮ้ยเอเลียสไม่น่าเลย
มีอะไร
เอเลียสนั่นมัน ตกลงมึงกินจริงๆใช่ไหมเอเลียส
ใช่
โอ้ตายแล้วตายแล้วเอเลียสมึงรู้ไหมว่าในนี่มันมีแหวน และมันเป็นแหวนของคุณยายด้วยเขาบอกว่าโค้กทำความสะอาดได้ดีกูเลยเอามาแช่ให้คุณยาย
ไม่
แล้วจะทำยังไงล่ะทีนี้เอเลียส ไม่ได้แล้วต้องเอามันออกมา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เบนหยุดก่อน
มึงต้องเอามันออกมาเอเลียส
เบนอย่าเพิ่งบอกคุณยายนะ
คุณยายครับมานี่หน่อย
บักเบนจังไร
เอ้ยเขียวมาก่อน
คือว่า
ไหนละแหวนยายน่ะ แล้วเรียกยายมาทำไมล่ะบักคำเอ้ย
คือว่า
มัวแต่เอ่ยอยู่นั่นแหละมีอะไรบอกยายมาเดี๋ยวนี้
มันพูดยาก
บอกยายไปเลย
ได้
เรื่องแหวนใช่ไหม
เปล่าครับ
เรื่องแหวนใช่ไหม
ใช่แล้วครับผมจะบอกว่าผมกินมันลงไป
ไม่นะแกทำไมทำแบบนี้ไอ้หลาน
ผมไม่ได้ตั้งใจครับคุณยาย
เอามันออกมาให้ยายดูนี้
โอ้เอเลียส
ไอ้หลานเลว
ผมจะเอาออกมาให้คุณยายเองไม่ต้องห่วง
เอาละเราจะพาเอเลียสไปซื้อของเอเลียสนายพร้อมจะไปห้างกับฉันหรือยัง
เฮ้ยบักคำแหวนยายแหวนยายน่ะ
พร้อม
งั้นไปซื้ออะไรที่ทำให้แหวนหลุดออกมาจากตัวมึงได้เลยเอเลียสมึงจะเอาที่คีบไปทำอะไร
เอาแหวนยายมาเด้อเอามาให้ได้
กูจะยัดเข้าไปในรูดากของกูแล้วคีบแหวนออกมา
เอเลียสกูว่าไอเดียนี้ไม่เข้าท่าเลย
มันแจ่มสุดๆแล้ว
มึงรู้ไหมว่าแหวนนั่นเป็นแหวนที่สำคัญสำหรับคุณยายมาก
หยุดพามได้แล้วไอ้เบน
มันสำคัญเท่าชีวิตของคุณยายเลย
นี่คือยาที่ทำให้กูขี้สะดวกดากใช่ไหม
แนะนำให้กินเม็ดเดียวพอนะ
งั้นเหรอเบนมันถึงเวลาที่จะต้องเอาแหวนออกมาคืนคุณยายได้แล้วเพราะฉะนั้นแค่1 เม็ดไม่พอหรอก
โว้ยเอเลียสจะบอกนะว่า เอเลียสมึงจะกินเยอะแบบนั้นเดี๋ยวมึงก็ขี้แตกใส่รถหรอก
เบนกูว่าข้าศึกเริ่มจะบุกแล้วล่ะ
กูว่าแล้วไง
แวะปั๊มให้กูเดี๋ยวนี้
แถวนี้ไม่มีปั๊มเอเลียส
หยุดรถ
เอเลียสแถวนี้ไม่มีปั๊มเลยมึงจะไปขี้ที่ไหนเนี่ย
เงียบ
เอเลียสจะบอกนะว่า เอเลียสเดี๋ยวก่อนเอเลียสหยุดมึงโดนตำรวจจับข้อหาขี้ข้างตู้จดหมายแน่ เป็นไงมีแหวนออกมาไหม
เห็นแต่ขี้เอาละกูมีแผนดีๆแล้วเบน
กูจะช่วยเต็มที่ รับรองไม่ปลอดภัย ทำยังไงเอเลียส
เอาน้ำฉีดเข้าไปในรูตูดทำให้แหวนกระเด็นออกมา พร้อมแล้วตามมา
แน่ใจนะเอเลียสว่าจะทำแบบนี้
จัดมาเลยทะลวงรูดะ
เอเลียสมึงแน่ใจใช่ไหมเนี่ย
อย่าพูดมากนะมาเลย
เอาเลยนะเอเลียส
ไอ้เบนจะพูดมากรีบๆเลย เบนเปิดแรงเกินไปแล้ว ด่ากูจะพุนพวกมึงไอ้เบน ทำยังไงดีล่ะเบนทีนี้
กูแนะนำให้ไปขอโทษคุณยายนะ
คุณยายครับผมมีอะไรจะบอก
มีอะไร
เรื่องแหวนครับ
ได้มันมาแล้วใช่ไหม
คือ ยังไม่ได้เลยครับ
ไอ้หลานเลวใกล้เหยียบย่ำความรักที่ตามีให้ต่อยายเลย ไปไหนก็ไปเลย
แล้วตอนนี้เอเลียสก็ไม่สามารถเอาแหวนออกมาจากตัวของเขาได้ส่วนผมนั้นไม่ได้ผิดอะไรเลยเพียงแค่ผม
โอ้ยได้แล้วเว้ย
สงสัยว่ามันจะได้แหวนแล้ว
โอ้ได้แล้วเว้ยผมได้มันแล้วคุณยาย
ได้อะไรนะเอเลียส
โอ้โห
ดีใจอะไรนักหนาเนี่ย
เฮ้ยแหวนเพชรของยายเฮ้ยน่าขยะแขยง
เอเลียสอย่าเอามาใกล้โอ้พระเจ้าช่วยด้วยโทษ เอเลียสมึงกินอะไรมาบ้างเนี่ยกินโคตรแรงเลย
นี่มันคือหำปลอมบักปอบเอ้ย